ที่นี่เยาวราชมีเงิน ยี่สิบ บาทกินได้ทั้งหมดนี้เลย กุ้งดองกั้งดองปูดองเจดาร้านดังก็ยังกินได้
เนื้อหวานมากค่ะทุกคน
อันนี้ขนมเบื้องลิซ่าอร่อยมาก แต่ละอย่างที่ได้กินวันนี้อร่อยเด็ดทุกร้าน วันนี้จ่ายเงินแค่ ยี่สิบ บาทแต่ของกินละลานตามาก เราจะได้กินอะไรบ้างไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ เสียงมอเตอร์ไซค์แบบนี้เราอยู่ที่เยาวราชค่ะทุกคน ตอนนี้บ่ายสองห้าสิบค่ะ ของกินเยอะมาก แบบเลือกไม่ถูก พี่อย่าเพิ่งไป หนูหนูเล็งร้านนี้ไว้เพราะวันนี้เราจะมากินทุกอย่าง ยี่สิบ บาท คือของกินที่นี่เยอะก็จริง แต่เราจะมาตามหาแค่ร้านละ ยี่สิบ บาทค่ะทุกคน นี่นี่เฉาก๊วยรวมมิตร ยี่สิบ บาทค่ะทุกคน โหทุกคน เยอะมาก ทุกคนค่ะ ยี่สิบ บาทเองอ่ะ ร้านแรกคือทึ่งตะลึงแล้วอ่ะ มีแปะก๊วยด้วย เฉาก๊วย แล้วก็มีลูกชิดนะคะ เป็นเหมือน feel น้ำแข็งใส แล้วก็มีถั่วแดงค่ะทุกคน หืม ยังมีวุ้นมะพร้าวอีกค่ะทุกคน ถ้วยนี้คือ ยี่สิบ บาท เยอะมาก อร่อยมากด้วยค่ะ หืม
ถือว่าเปิดประเดิมร้านแรกได้ดีนะคะสำหรับอากาศร้อนๆนะคะ
อือหือ พร้อมหาร้านต่อไปค่ะ
คือถือตังเตรียมพร้อมเลยเดี๋ยวต้องวิ่งอีกเหรอ
กลัววิ่งอีกตอนนี้วิ่งหนีรถก่อนนะคะตอนนี้พี่พี่พี่คะพี่พี่คะขายอะไรสิบบาทคะ
สิบข้าวหลามจ้ะ
เอาเอาเอาค่ะจ้ะหนูจับไว้ให้หนูปล่อยไม่ได้เนี่ย
จับเลยจับเลย
จับเลยเหรอคะ คือเพลงพี่สนุกเกินมันเกินอ่ะ พี่เอาข้าวหลามใส่ถุงนึกว่าให้หนูกินใส่กระบอก ค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อแน่พี่จะให้แกะให้อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าคืนคืนคืนค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ได้ข้าวหลามมาค่ะทุกคนสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ว้าว
บันเทิงมากวิ่งตามรถอีกแล้ว เฮ้ข้าวหลามเขาหอมอร่อยอยู่แล้วหวานด้วยไปหายี่สิบบาทต่อค่ะ ร้านต่อไปค่ะทุกคนมาเยาวราชต้องกินร้านนี้จริงๆสามบาท สามบาทห้าสิบเหรอคะเอายี่สิบเอ็ดบาทค่ะ เราซื้อเกินหนึ่งบาทเดี๋ยวแบ่งคนอื่นพอลูกละสามบาทห้าสิบนะคะนี่ ขนมจีบหกลูกยี่สิบเอ็ดบาทมีไปถึงห้าสิบลูกนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทคือแบบมาต้องกินที่นี่ นี่ค่ะขนมจีบแปะเสียนะคะทุกคน เป็นขนมจีบที่ไม่ใส่ซอสชิคโชอ่ะอร่อย โอ้ยลืมแบ่งทุกคนเลยเอาไหม อร่อยไหมเสียดายเนาะเหลือลูกเดียว
ใช่ซื้อใหม่ได้ไหม
ไม่ได้
เลี้ยงหน่อยยี่สิบ
หมดโควต้าแล้วร้านนี้ร้านต่อไปดีกว่า ยี่สิบบาทร้านต่อไปค่ะทุกคนดูดิ สิบห้าบาทยี่สิบบาทเดี๋ยวเขาไปเลือกในร้านดีกว่าไปเข้ามาในร้านคือเมื่อกี้หน้าร้านมีแค่สีขาวกับสีเขียวใช่ปะวันนี้เรากับมัทฉะแต่พี่บอกว่าวันนี้มีไอติมฟ้าเอาค่ะไอติมฟ้าค่ะสิบห้าบาทเหรอคะ สิบห้าบาทค่ะทุกคนเป็น sea salt caramel ค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ ทุกคนคะอันนี้สีฟ้าเราจะมาซื้อได้แค่วันที่เป็นวันคี่เท่านั้นนะถ้าเป็นวันคู่พี่จะขายสีเขียวถ้าเราอยากกินไอติมสีไหนเราต้องเลือกวันมานะทุกคน อร่อยอะ อร่อยจริงอร่อยมากเหมือนกินลูกอมอะหอมมากด้วยหอมคาราเมลขอย้ายมากินตรงนี้ร้านชื่อร้านอะไรรู้ปะไอ้ยา <laughs> เอาถูกปะร้านต่อไปดีกว่าทุกคนอะไรอะ
หอยแครง
หอยแครงเหรอ
อันนี้อันนี้หอยอะไรคะพี่ หอยเสียบหอยเสียบ
หอยเสียบ
หอยเสียบขายไงคะ สองร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยเนี่ยครึ่งโล
เอาสองร้อยค่ะอุ้ยปูดองเจดา ดูดีทุกคน มีไข่กั้งด้วยมีปูด้วยเจดาแถมกุ้งดองไปให้อีก
ถ้าเธอมีงบยี่สิบเนี่ยนะ
กินได้ไง
ว้าว
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะทุกคนอันนี้ถือตังไว้ร้อยยี่สิบบาทสมทบทุนนี่ยี่สิบบาท เลี้ยงหน่อยนะ
อ๋อ
นี่ไงยี่สิบบาทก็กินได้ทุกคน
ก็ไม่ผิด ก็จ่ายยี่สิบจริงๆเหรอ
ใช่ ยี่สิบบาทก็กินเจด้าได้ค่ะแค่เราหารกับเพื่อน
ไม่ใช่เขามาหาร
เร็ว
เขาจ่ายร้อยยี่สิบหนูให้เขายี่สิบ
หารนี่ ว้า
ว้าย
ย อืม อร่อยมาก
เป็นไงคะ คุ้มค่ายี่สิบบาทไหมคะ
คุ้มมากแบบเนื้อหวานมากค่ะทุกคนแล้วก็แบบ เนื้อนุ่มเนื้อหวานด้วยค่ะแล้วเจด้าจัดหนักจัดเต็มแบบให้นี่มาชิมด้วยกุ้งดอง อือโอ๊ยนั่นกุ้งกุ้งกุ้งเด้งเกินเนี่ยยี่สิบบาทหารกับเพื่อนดู
ยังไม่จ่าย
อืม
แต่ว่ากินเยอะกว่าเพื่อนอีก กินหมดแล้ว
เจด้าให้กั้งด้วยไหนไหน
โอ้โหเราจะได้ให้เต็มไปหมดเลย
จริงแล้วคือจริงๆอ่ะเจด้าเขาขายเป็นโลนะทุกคนแต่ว่าเขาอ่ะแบ่งขายได้ด้วยนี่กั้งโอ้โห
แล้วคนจ่ายตังค์
คืนค่ะคืนคืน
<laughs>
เดี๋ยวให้ กระทงทองค่ะทุกคนนี่
เคยกินปะ
ไม่เคยกินกระทงทองรสหม่าล่าค่ะทุกคนชิ้นละแปดบาทค่ะกระทงทอง โอ้อืมกรอบอร่อยอืมอร่อยมาก
แต่ว่าเธอก็จะได้กินแค่สองชิ้น เพราะว่าเธอมีงบยี่สิบบาท
ใช่ไม่เป็นไรโอเคคลุกผงได้ด้วยนะ นี่
นี่
มีผงหม่าล่า นี่ค่ะมีแบบหมึกย่างต้มยำมะนาว sour cream ไข่เค็มหม่าล่าอร่อยมากเลยอ่ะทุกคนกรอบแล้วก็แบบมีความเผ็ดนิดๆด้วยอ่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ feel โอมากาเสะเลยรับจากมือคุณเช
<laughs>
ฟ
แล้วทานเลย
ข้างในก็มีแฮมนะคะ มีแครอทแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็คลุกกับผงหม่าล่าค่ะแล้วก็ครีมมายองเนสชีสค่ะคลุกเคล้าแล้วก็ใส่กระทงนี้ค่ะ อร่อยร้านต่อไปก่อนปากปลาหมึกยี่สิบบาทร้านต่อไปปากปลาหมึกค่ะทุกคน
สั่งอะไร ไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคยกินเคยกินแต่เนื้อปลาหมึกแล้วก็ไข่ปลาหมึกใช่ปะอันนี้เป็นปากปลาหมึกเราจะได้กินปากเขาไม่ใช่หนวดนะปากเขาอะ
โอ้ยน่ากลัว
หมายถึงปากเขา
หมายถึงเนี่ย หมายถึงอันเนี้ยค่ะ
<laughs> ทุกคนดูตอนนี้คือเราอยู่กันถึงเย็นเลยค่ะเนี่ยเขาจะเริ่มกั้นแล้วเห็นไหมเนี่ยก็จะเป็นแบบเยาวราชตอนกลางคืนแต่เราคงอยู่ไม่ถึงตอนกลางคืนเราคงได้เห็นบรรยากาศนี่เราเปลี่ยนบรรยากาศให้ทุกคนดูกลายเป็นเยาวราชตอนเย็นค่ะเพราะตอนแรกเรามากลางวัน อยู่ยาวถึงเย็นเลยค่ะทุกคนนี่บรรยากาศทุกคนกำลังจะมาร้านทุกอย่างกำลังจะเปิดกลายเป็นเยาวราชกลางคืนนะคะตอนนี้เรารอปากหมึกเฮ้ย
ระวังนะ
เราไม่กลัวเพราะเรามีที่กั้นอย่างถูกกฎหมาย ได้แล้วเหรอคะว้ายได้แล้วได้แล้วน้ำจิ้มคือแบบ เยอะมากเรียงรายกันเยอะมากแล้วดูพี่ควักทีโอ้โห ขอบคุณค่ะ โหไม่ต้องบอกว่าจะแซ่บแค่ไหนทุกคนค่ะ ให้ดูปากปลาหมึกเราไปตรงนี้กัน ยืนทำทรงเหรอยืนทำทรงอยู่ อะดะดะ
นี่
ดะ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 
นี่นี่
นี่ค่ะทุกคนปากปลาหมึกนี่เคยเห็นไหมปลาหมึกปากเขาเป็นอย่างนี้เหรอแล้วไหนทรงปากเขาอะไม่เป็นรูปกระจับเลยเหรอ
อาจจะไปฟิลเลอร์มา
ฉีดฟิลเลอร์มาเลยบวมใช่ไหมเนี่ยค่ะทุกคนหน้าตาปากปลาหมึกเป็นแบบนี้นะคะ
<laughs>
เห็นไหมความรู้สึก texture เขาจะเป็นยังไง อร่อยอ่ะนุ่ม ไม่กึดเลย นุ่มๆดึงๆทุกคน เหมือนกินไข่ปลาหมึกแต่หนึบกว่าไข่ปลาหมึกเราก็มีความได้เคี้ยวแต่ไม่จะกึดๆเท่าเนื้อปลาหมึกที่เป็นกึดๆอ่ะเอ็นอ่ะไม่กึดเท่า
อืม มีฟันปะ
ปลาหมึกมีฟันไหม
หมายถึงเธอมีฟัน
เฮ้ยทุกคนอร่อยอ่ะแต่นี้เราได้มาราคาสี่สิบบาทนะคะเราก็จะกินครึ่งหนึ่งยี่สิบบาท
อีกครึ่งหนึ่งก็ของฉันเนี่ย
ได้ให้ดูให้ดูอีกทีนี่ปากปลาหมึกหน้าตาอย่างเงี้ยค่ะ
หาคนละหมอกันค่ะ คนปากคนละทรง แต่น้ำจิ้มอ่ะคือที่สุดนะ
ดูสิน้ำจิ้มค่ะคือที่สุดแบบสุดยอดไปเลยอ่ะแซ่บอร่อยมากค่ะทุกคนไปร้านต่อไปกันง่า นี่ ลิซ่ามาซื้อ
หรอ
เลยเป็นแฮชแท็กขนมเบื้องลิซ่า ดีใจอ่ะเราบังเอิญเดินมาเจอนะคะทุกคนนี่ได้กินขนมเบื้องลิซ่าอันนี้คือสี่ชิ้นหกสิบเท่ากับหนูได้กินหนึ่งชิ้นครึ่งเป็นขนมเบื้องไทยที่สวยมากอ่ะ อืม อืม
เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ ครีมนุ่มมากเลยอ่ะจริงครีมขนมเบื้องนุ่มมากแล้วหวานกำลังดีนี่สงสั่งไส้หวานมาหมดเลยนะคะเป็นคนชอบกินขนมหวานแบบไส้หวานอ่ะ อืมไส้นุ่มครีมนุ่มอร่อยมากเลยอ่ะแล้วเป็นร้านที่ลิซ่ามากิน โควต้าหนูมีครึ่งหนึ่งนะคะ
โควต้าพี่มีสองครึ่ง เอาพักไว้ก่อนเถอะตรงนั้น
ไปร้านต่อไปกันดีกว่าหมดแล้วเหรอคะโควต้าหนู
ถูกต้องค่ะ
อืม
อร่อยเหรอ
อร่อยอยากกินอีกได้ไหม
ไม่ได้
ไปร้านต่อไปกันดีกว่าค่ะ
เกินงบ อย่าแอบกินนะ
ค่ะ ร้านต่อไปค่ะทุกคนหมูสเต๊ะไม้ละแปดบาทนี่ หมูสเต๊ะเฮียซาหมูสเต๊ะแปดบาทขนมปังห้าบาทแปลว่าเรากินหมูสเต๊ะได้แค่หนึ่งไม้และขนมปังอีกหนึ่งแผ่นแต่ถ้าจะกินหมูสเต๊ะสองไม้ก็กินขนมปังไม่ได้ขนมปังเดี๋ยวไปซื้อกินวันหลัง
น้ำจิ้มไม่ให้กินนะ
ไม่ได้ไม่ได้กินหมูสเต๊ะก็ต้องกินน้ำจิ้มสิคะหมูสเต๊ะไม้ละแปดบาทจุ่มจิ้มจิ้มจุ่มลงไปเลยหู หูยทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะ
หนึ่งไม้ถ้วน
เขาเรียกว่าอะไรนะคะอันเนี้ย
อาจารย์
อาจอดค่ะทุกคนอืม ได้อีกหนึ่งไม้
ไม่ได้อ๋อได้แต่ขนมปังกินไม่ได้
ใช่กินขนมปังไม่ได้แล้ว นี่ขนมปังหอมมากเลยนะ
ขนมปังก็ว่าให้พวกพี่กินแล้วน้อง
ได้ครับไม่เป็นไรครับหนูยอมกินหมูสเต๊ะครับนี่ครับ แปดบาทคุ้มค่ามากเลยอะทุกคนอร่อยแต่พี่ขายขั้นต่ำนะคะสิบไม้แปดสิบบาทนะคะ ที่เหลือเราก็ต้องให้เพื่อนค่ะกินอิ่มมากเลยยี่สิบบาทที่เยาวราชของกินแบบครึ่งว้าวมากเลยอ่ะมันไม่ใช่แบบยี่สิบบาทแถวบ้านเราอ่ะทุกคนเป็นยี่สิบบาทที่เราหากินแถวบ้านเราไม่ได้มาเยาวราชคือ
ถูกต้อง
happy มากถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเราดูว่าเราจะไปกินอะไรที่ไหนอีกนะคะ บ๊ายบาย เออ เออ เออจะหิวหิวหิวใช่ไหมจ๊ะ หิวหิวเหรอจ๊ะ ก็คือเรากินไม่ได้แล้วไงจ๊ะ
ก็ถูกต้องอ่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ